สวัสดีครับทุกๆคนในคลิปนี้ผมก็อยากจะพาทุกๆคนมาดูกับ ความน่ารักของสองพี่น้องต่างวัยระหว่างพี่ใหญ่คนโตแล้วก็น้องเล็กอย่างน้องเมษา ที่เพิ่งจะได้สักประมาณเดือนครึ่งนะครับ ส่วนพี่ใหญ่คนโตอย่างพี่ทองหยอดที่ใครดูมาจากคลิปหลังๆของผมก็น่าจะรู้ครับว่าพี่ทองหยอดนี่ตอนนี้ก็อายุสัก10 ปีเศษได้แล้ว วันนี้พี่ทองหยอดก็คงนึกสนุกนะครับก็เลยขึ้นไปนอนเฝ้าน้องบนหลังกรง แต่เรื่องนั้นมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของความน่ารักในวันนี้ที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดู ผมอยากจะให้ทุกคนสังเกตดูที่ตัวของ ทั้งพี่แล้วก็น้องว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เอาเป็นว่าตรงไหนที่ไม่เหมือนก็เอาปากกามาวงกันได้เลยครับ เรื่องของหน้าตาสีแล้วก็ลายอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นพิมพ์นิยมอยู่แล้วครับ ยังจะมาเหมือนกันตรงท่านอนนิสัยของน้องเมษานี่พอโตขึ้นมาสักหน่อยนี่โอ้โหผมว่า ก๊อปปี้เรียกว่าออกมาจากพิมพ์เดียวกันของพี่หยอดเลยก็ว่าได้ครับมันเป็นภาพและความรู้สึกที่ทำให้ทาสแมวอย่างผมรู้สึกอิ่มเอมใจมากๆเลยครับ ภาพแบบนี้ทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยเวลาจากทำงานทุกครั้งไปครับถึงแม้จะปวดหัวไปนิดนึงก็ตาม